นะครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมา รีวิวนะครับ สนามบาสทางโรงเรียนกระทุ่มแพ้วิทยานะครับผม นี่ก็คืออาจารย์นะครับที่เล่นลูกบาสกับนักเรียนนะครับผม นะครับ ระหว่างอาจารย์กับนักเรียนแข่งกันนะครับ นี่ก็เป็นพี่ม ห้านะครับผม กับพี่มสาม หนึ่งแต้มครับ ไม่เข้าครับผม เข้าครับ นี่ก็เป็นพี่มสามนะครับผมพี่มสาม นะครับ แล้วก็มีพี่มห้านะครับผม โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เป่ายิงฉุบนะครับ เลือกทีม นะครับผม นี่ก็เป็นสนามบาสทางโรงเรียนกระทุ่มแพ้วิทยานะครับผมก็ใครที่จะมาเข้าเรียนนะครับ ก็มาเรียนได้นะครับผมที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ โอเคนะครับผมก็เริ่มการแข่งขันแล้วนะครับ ก็มีทางฝ่ายอาจารย์นะครับ แล้วก็นักเรียน นะครับ อาจารย์หนึ่งคนนักเรียน ประมาณหกคนนะครับผม เล่นที่สนามบาสกระทุ่มแพ้วิทยาครับ อึ๊บ โอเคนะครับ จะออกไม่เอ่ยขออนุญาตถอยนะครับผม เพราะว่าอยู่ในสนามอันตรายนะครับ โอเค นะครับผมจะรับบริจาคนะครับ ทางโรงเรียนกระทุ่มแพ้วิทยาก็ได้นะครับ อาจารย์รับไปแล้วครับผมจะเข้าไหมเอ่ยไม่เข้าครับ ไม่เข้าครับ โอเคนะครับนักเรียนก็เล่นนะครับกับอาจารย์หนึ่งคนนะครับผม อึ๊บ เกือบถึงแต่ไม่เข้าครับ เริ่มชุดครับผมไม่เข้าครับเกือบจะเข้า นะครับก็โอเคนะนี่ก็เป็นทาง สนามบาสนะครับโรงเรียนกระทุ่มแพ้วนะ จะเข้าไหมเอ่ยไม่เข้าครับผม มีการห้ามอาจารย์ด้วยนะครับ โอเคนะนี่ก็เป็นความสนุกสนานนะครับก่อนที่จะกลับบ้านนะครับผมเพื่อไปพักผ่อนนะครับก็เล่นเพื่อการสนุกเพลิดเพลิน นะครับก็เป็นความแบบ มุ่งมั่นนะครับในการเล่นกีฬาของโรงเรียนกระทุ่มแพ้ววิทยานะครับผม เฮ้ยได้หนึ่งแต้มครับ ก็ถือว่าอาจารย์เก็บคะแนนไปหนึ่งแต้มสวยๆนะครับผม
โอ้โหอาจารย์ผู้หญิงเต็มเลยอ่ะ
เข้านะครับเมื่อกี้เข้า นะครับผมเดี๋ยวผมจะ ตั้งกล้องนะครับนิ่งๆนะครับผมเพื่อ จะให้ทา นะครับเป็นความแบบดูดี นะครับผมทางโรงเรียนกระทุ่มแพ้ววิทยา นะครับ
อย่าอย่าอ้างอย่าอ้างครับอาจารย์คือ ดูมึงดูพุงเนี่ย ไม่ไม่ไม่เขาพูดเขาพูดครับ
มาครับตาที่สอง เอ๊บอาจารย์ชูไปแล้วครับ เล่นกันมันมากเลย <laughs> นะครับผม นี่ก็เป็นนะครับอาจารย์นะครับ อาจารย์นะครับที่สอนการงานอาชีพและเทคโนโลยีงานเกษตรนะครับผม โอเคนะครับจึ๊บ จุกไปนะครับดี ปึ๊บ เข้าไม่เอ่ยไม่เข้าครับ
รอยลูกกันดีอาจารย์หน่อยเพื่อ
นะครับตาที่สามครับผม
ถอดถอดกระดุมถอดกระดุมอาจารย์ ถอดกระดุมเลย
โอ้โห เล่นนะครับใครแพ้ถอดกระดุมครับผม
เอาก็ถอดกันไงการถอดกระดุมถ้าใครลงลูกก็ถอดเสื้อไปเลยนี่เราเสื้อหนาวนะ ไม่ได้ไม่ได้อยู่ อาจารย์ไม่ทันเหรอ พี่ช้างไม่เข้าแล้วพี่ช้าง
นะครับ โอเคนะครับตาที่สามผ่านไป <laughs> นะครับ จะออกไม่เอ่ยไม่ออกครับผมเข้าไหมไม่เข้าครับผม โอเคนะก็ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกไหมนะครับก็มาสมัครได้นะครับผมทางโรงเรียนกระทุ่มแพ้ววิทยานะครับผมโอเคนะก็ไว้เจอนะครับกันใหม่นะครับผมโอเค นะครับก็สวัสดีครับผม